ข้อสรุปการประชุมวิป3ฝ่ายทั้งสว สส ที่มีอาจารย์วันนอร์นั่งหัวโต๊ะวันนี้ทำนองค่อยว่ากันที่หน้างานถูกมองว่าฉากหน้างานพิธาและก้าวไกลอาจถูกโดดเดี่ยวกลางสภาวันพรุ่งนี้กับกระบวนการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่2ที่สวโจทย์เก่าที่เป็นตัวแปรสำคัญให้พิธาตกสวรรค์ไม่ผ่านด่าน376ตั้งแต่ยกแรกที่หนนี้ตั้งแท่นจะใช้ข้อบังคับที่41สกัดการเสนอชื่อพิธาซ้ำในรอบ2ไม่ได้โดยเตรียมที่จะขอใช้เสียงสภาโหวตสกัดหากมีการเสนอชื่อพิธาอีกรอบไม่นับรวมกับที่มีรายงานข่าวว่าสวอาจมีการ walk out หากประธานวันนอใช้ดุลพินิจยืนยันกับการเสนอชื่อพิธารอบ2โดยถูกมองเช่นกันถึงความเด่นชัดในทิศทางสอดคล้องภาพการเคลื่อนตัวออกมาสื่อสารตอบโต้กับข้อเสนอสองสมรภูมิของพิธากับก้าวไกลหลายรอบของทั้งภูมิธรรมและหมอชลน่านจากพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ห้วงวันหยุดจนถึงวันนี้ไม่นับรวมข้อสรุปการประชุม8พรรคเมื่อวานไม่ว่าจะเป็นการคาดคั้นในกรอบความชัดเจนทั้งจำนวนเสียงที่หามาเพิ่มที่ควรมากกว่าเดิม 10% หรือราว 360 ระยะเวลาในนิยามโหวตไปเรื่อยๆหรือการคัดค้านการจู่ๆมาเสนอแก้มาตรา 272 ปิดสวิตช์สวที่ไม่มีอยู่ใน MOU ที่จะทำให้เสียเรื่องในการไปขอเสียงสว ทั้งนี้ยังไม่นับรวมที่ภูมิธรรมมีการปูดข้อมูลมีการติดต่อซื้องูเห่าก้าวไกล 30 เพื่อไทย 20 ในจังหวะที่ขู่ว่าแนวคิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยชูลุงป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีของฝ่ายรัฐบาลเดิม 188 เสียงที่จะมาบวกกับสว 250 ในการโหวตนายกรัฐมนตรีถูกพูดถึงอีกครั้งในการนำมาตอบโต้เกมโหวตพิธาไปเรื่อยๆ ที่ในประเด็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยแม้ทั้งอุ๊งอิ๊งและเศรษฐาจะออกตัวกลางๆไม่เร่งเกมเร็วกับทิศทางการโหวตรอบสองที่ยังยืนยันยังคงสนับสนุนพิธาโดยเฉพาะอุ๊งอิ๊งยังออกตัวว่าพ่อคือพี่โทนี่ทักษิณยังรอได้ที่จะกลับบ้านช้าไปจากวันเกิด 26 กรกฎาคมไปอีกเล็กน้อยหรือจนกว่าการเมืองตั้งรัฐบาลจะมีความชัดเจนแต่ก็มีการเตรียมรับมือหากมีการโหวตว่าเป็นญัตติซ้ำเพื่อไทยก็จะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคซึ่งสำหรับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยจะมีการเสนอชื่อเศรษฐาเป็นคนแรกส่วนที่สวตั้งแง่ถ้ายังมีพรรคก้าวไกลจะไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยก็ต้องมีการคุยกันในกรรมการบริหารพรรคและ8พรรคอีกครั้ง ที่ประเด็นมีก้าวไกลไม่ได้นายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นรัฐบาลถูกนักวิชาการหลายฝ่ายวิเคราะห์ด้วยความกังวลว่าเป็นการวางเหยื่อล่อให้เพื่อไทยตัดสินใจข้ามขั้วสลายฝ่ายประชาธิปไตยในจังหวะ 3 หรือ 4 หลังไปสุดทางกับก้าวไกลในช็อต 2 พรุ่งนี้และมีการคุยกันใน 8 พรรคก้าวไกลยอมให้เพื่อไทยนำเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในสมการเดิม 312 หากมีการชิมลางส่งเศรษฐาแล้วปรากฏว่าสว 250 ยังไม่โหวตให้ก็อาจนำไปสู่การบอกในทีให้ก้าวไกลที่มีเสียง 151 ยอมถอยออกจากสมการไปเป็นฝ่ายค้านเพื่อให้ประเทศเดินหน้าได้แม้จะต้องมีการดึงบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลเดิมไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยพลังประชารัฐเข้ามาร่วมรัฐบาลเพื่อทดแทนเสียงที่หายไป โดยน่าสนใจกับที่ไพศาลอดีตกุนซือลุงป้อมวิเคราะห์ผ่าน Facebook ว่าพรุ่งนี้จับตา 8 พรรคจะยืนยันเสนอชื่อนายพิธาหรือว่าจะเสนอชื่อนายเศรษฐาแต่คงไม่เสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งในครั้งนี้แน่กรณีเสนอชื่อพิธาจะถูกคัดค้านอ้างว่าขัดกับข้อบังคับสภาที่ไม่ให้เสนอยติซ้ำในสมัยเดียวกันถ้ามีการคัดค้านก็ต้องโหวตและผลโหวตก็คงไม่ให้เสนอชื่อจากนั้นก็จะมีการเข้าชื่อกันร้องต่อประธานสภาเพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็จะมีปัญหาไปอีกยาวและถ้ามีการเสนอชื่อพิธาไม่ว่าด้วยกรณีใดก็จะมีการเสนอชื่อลุงป้อมเข้าแข่งและผลโหวตลุงป้อมก็จะได้เสียงเกิน 376 ได้รับความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี กรณีที่มีการเสนอชื่อเศรษฐาอาจจะไม่มีการเสนอชื่อแคนดิเดตอื่นแข่งขัน และผลการโหวตก็คงจะไม่ผ่านเว้นแต่เพื่อไทยจะเชิญภูมิใจไทยหรือพลังประชารัฐเข้าร่วมรัฐบาลได้ในกรณีนี้เศรษฐาจะได้รับความเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยไม่ต้องพึ่งเสียงสวหรือมีเสียงสวจำนวนหนึ่งโหวตสนับสนุนแต่ถ้าเศรษฐาไม่ผ่านก็จะมีการประชุมต่อไปในวันเดียวกันหรือในวันอื่นต่อไปโดยจะมีการเสนอชื่อลุงป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีและได้รับความเห็นชอบเกิน 376 เสียงจากนั้นลุงป้อมจะเชิญพรรคต่างๆมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลก้าวข้ามความขัดแย้งเดินหน้าประเทศไทย ทั้งหมดยังไม่นับรวมที่ศาลรัฐธรรมนูญจะประชุมพิจารณาเรื่องสอยพิธาด้วย